ชมเนื้อโซนนี้เป็นองค์ที่4กันครับ ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายๆก็คือสีสันของเม็ดแดง ก็จะมีความสด ที่เหมือนกันนะครับ เป็น พระที่ มีส่วนผสมของว่านสด ไม่ว่าจะเป็น ส่วนผสม น้ำมันนะครับก็จะมี ลักษณะของเนื้อพระก็จะออกมาใน โทนแบบนี้กันนะครับ ความสดของ เม็ดแดง ก็จะออกมา ซึ่งจะแตกต่างกับเนื้ออื่นๆนะครับ ถ้าเป็นเนื้อ อื่น เม็ดแดงก็จะออกมามีความเก่ามากกว่านี้จะไม่มีความสด แต่สำหรับ พระสมเด็จที่มีเนื้อโทนนี้ ทั้งหมดนะครับ ออกมาก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันเหมือนกัน ฉะนั้น สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จ ก็อยากจะให้ ท่านได้เห็น เนื้อของพระสมเด็จ ที่มีลักษณะต่างๆกันออกไปซึ่งยากที่เราจะไปหาชม โดยส่วนใหญ่เรามักจะได้ชมเฉพาะ เนื้อหามวลสารพระสมเด็จ ที่มี เป็นเนื้อที่นิยมกับพิมพ์นิยม เขาเล่นกันเท่านั้นนะครับที่เราจะเห็นตามหน้าหนังสือ แต่สำหรับ ของแท้ๆนะครับที่มีเนื้อที่เป็นโทนแบบนี้ บางท่านอาจจะเคยเห็น แต่เราไม่รู้ว่าเป็นของแท้ จึงทำให้โอกาส ในการที่จะได้ครอบครองพระสมเด็จแท้ๆนี่ เรา หมดสิ้นไปนะครับ ฉะนั้นการที่ผมนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็เพื่ออยากจะให้เพื่อนๆที่ เข้ามารับชมกัน ได้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับ เนื้อหาสีสันวรรณะของพระสมเด็จ ซึ่งมีหลากหลาย ไม่ได้มีเฉพาะเนื้อที่เราเคยเห็นใน หนังสือเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่ อยากจะให้ เพื่อนๆได้ชมกันก็คือพระสมเด็จ องค์นี้เป็นองค์ที่4ที่เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของว่านสดนะครับเราจะสังเกตได้จากคราบไข ที่ขึ้นมาผุดขึ้นมาจากองค์พระจะเป็นคราบไขที่เป็น สีของว่านสดนะครับหรือเป็นยางของว่านสดนั่นเองที่ผุดขึ้นมาตามองค์พระให้เราได้เห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังครับก็จะมีการผุดขึ้นมา จาก เนื้อขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะได้เห็น ได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าเรา เคย ได้ดู จะไม่ใช่คราบแป้งนะครับซึ่งไม่อยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกัน คราบขาวจะมีอยู่2อย่างถ้าเป็นยุคปลาย อาจจะเป็นคราบแป้งนะครับแต่ถ้าเป็นยุคต้นกับยุคกลางก็จะเป็นคราบของ ยางว่านสดนั่นเองที่ผุดขึ้นมาจากองค์พระนะครับกาลเวลา ทำให้ เมื่อ มวลสารแห้งตัวนะครับ ก็ทำให้ ผุด ขึ้นมาจากองค์พระได้สำหรับยางที่เป็นว่านสดนะครับ ก็อยากจะให้ เพื่อนๆที่ เข้ามารับชมกันให้มีความเข้าใจแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จที่เป็น มีส่วนผสมของ ยางว่านสดหรือว่านสดก็ตามที หรือมีส่วนผสมของ ในยุคถัดมาก็ตามทีนะครับ ยังไงก็ตามสิ่งที่เหมือนกันที่อยากจะให้ บรรดาญาติธรรมได้รู้กันก็คือ1เวลาเราเอามือลูบ ตามเนื้อขององค์พระนะครับก็จะมี รูป หรือจะมีลักษณะที่ นุ่มนะครับเหมือนกับสบู่นั่นเองนะครับ มีลักษณะที่นุ่ม ไม่แตกต่างอะไรกับสบู่ หรือเนื้อของสบู่นั่นเอง ส่วนที่สองก็คือความสดใสขององค์พระนะครับของเนื้อขององค์พระนี่ เรามองยังไงก็คือมีความสดใสมีความใสสะอาดของ มวลสารขององค์พระที่มองแล้วนี่ไม่ใช่คราบสกปรก ที่เปื้อนนะครับ อย่างส่วนของพิมพ์พระนะครับเราก็จะดูว่าลักษณะของการเอียงขององศาของพิมพ์พระ ลักษณะของ ลำแขนลักษณะของลำตัวนะครับและส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือฐานที่2จะเตี้ยกว่าฐานที่1กับฐานที่3พื้นข้างในกับพื้นข้างนอกพื้นข้างนอกจะสูงกว่าพื้นข้างในนะครับ ก็อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ